ที่ 4168 สำหรับสมาชิกครอบครัวอันพวกเขาคุ้นเคยกับอาการนี้ของอันฉีซานมานานแล้ว ก่อนหน้านี้เมื่อรู้ว่าผู้เฒ่าอันสูญเสียความทรงจำร้ายแรง ตอนนั้นทุกคนจึงพยายามอย่างหนักเพื่อช่วยเขารื้อฟื้นความทรงจำ แต่กลับกลายเป็นว่าเป็นเพียงความปรารถนาของลูกหลานฝ่ายเดียว เพราะอันฉีซานได้สูญเสียความทรงจำนับจากปัจจุบันย้อนกลับไป 20 ปีนั่นหมายความว่าช่วงเวลา 20 ปีที่ผ่านมานี้จำอะไรไม่ได้เลย จะว่าไปโรคนี้มันก็ค่อนข้างแปลกประหลาดจริงๆช่วง 20 ปีที่นับจากปัจจุบันย้อนหลังไปจำอะไรไม่ได้สักอย่าง แต่ทว่านับย้อนหลังจาก 21 ปีลงไปอีก 20 ถึงช่วง 40 ปีก่อนกลับจำแม่น แม้ว่าลูกๆหลานๆจะพยายามช่วยรื้อฟื้นความจำมากแค่ไหนก็เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะจำสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาได้ ดังนั้นหลังจากพยายามครั้งแล้วครั้งเล่า พยายามอธิบายให้อันฉีซานฟังทุกวันโดยบอกเวลาจริงและสิ่งที่เขาลืมไป แต่เมื่อเวลาผ่านไปทุกคนกลับพบว่าสิ่งนี้ไม่มีผลใดๆไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิง บางครั้งบางเรื่องสมาชิกในครอบครัวก็คุยกันรอบๆตัวเขาทั้งวันก่อนที่เขาจะยอมรับความจริงได้ แต่อีกไม่นานเขาจะลืมทุกอย่างที่ทุกคนบอกและกลับสู่สภาพเดิมอีกครั้ง ดังนั้นสถานะปัจจุบันของอันฉีซานจึงย้อนกลับไปจำเฉพาะเมื่อ 20 ปีที่แล้วโดยเฉพาะช่วงครอบครัวเย่เฉินเริ่มต้นขึ้น ในกรณีนี้มันไม่มีประโยชน์ที่จะอธิบายให้อันฉีซานฟังต่อไป และหญิงชราไม่ต้องการให้สมองของเขาถูกบังคับให้ยอมรับหลายสิ่งหลายอย่างในช่วงนี้ ในเวลานี้อันฉีซานกล่าวด้วยใบหน้าเศร้าๆ พวกคุณออกไปให้หมดปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียว ทุกคนมองไปที่คุณหญิงอัน เธอถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้และพูดกับทุกคนว่าเราไปกันเถอะ ด้วยคำสั่งนั้นทุกคนจึงถอนตัวออกจากหอผู้ป่วย ICU คุณหญิงอันยังคงจับมือกู่ชิวอี้เดินไปพลางพูดด้วยแววตาแห่งความรักความเอ็นดูว่าเด็กดีของย่าวันนี้หนูเพิ่งมาเยี่ยมเราเป็นครั้งแรกก็อยู่ที่นี่สัก2 วันก่อนนะ กู่ชิวอี้รีบพูดทันทีคุณย่าคะ หนูคงไม่สามารถอยู่ต่อได้ค่ะ เพราะคอนเสิร์ตของหนูกำลังจะเริ่มขึ้นและหนูต้องบินกลับไปนิวยอร์กภายในคืนนี้ เพื่อเตรียมตัวสำหรับคอนเสิร์ตที่จะเริ่มวันมะรืน กล่าวจบเธอมองดูเวลาแล้วพูดว่าคุณย่าคะนี่มันก็ดึกแล้วและใกล้ถึงเวลาที่หนูจะต้องกลับไปนิวยอร์ก ทว่าหญิงชราพูดอย่างไม่เต็มใจนัก หนูเดินทางมาตั้งไกลขนาดนี้จะรีบกลับทันทีได้ยังไงยิ่งเป็นตอนกลางคืนด้วยยิ่งแล้วใหญ่ อย่างน้อยก็ให้มันสว่างหูสว่างตาก่อนถ้าจะไปไหนมาไหน ถ้าไงก็พักอยู่กับคุณย่าก่อนสักคืนพรุ่งนี้ค่อยกลับนะ กู่ชิวอี้กล่าวขอโทษทันที หนูต้องขอโทษคุณย่าด้วยนะคะ ช่วงนี้หนูมีเวลาจำกัดจริงๆ โดยเฉพาะช่วงเช้าจะต้องซ้อมเป็นครั้งสุดท้ายทันทีที่ไปถึง ถ้าหนูกลับตอนเช้าวันพรุ่งนี้เวลาทั้งหมดมันจะล่าช้าออกไปแล้วจะทำให้งานอื่นมีผลกระทบไปด้วยค่ะ ในเวลานี้สำหรับกู่ชิวอี้ การกลับไปหาเย่เฉินโดยเร็วที่สุดนั่นคือสิ่งสำคัญ ทันทีที่คุณหญิงอันได้ยินสิ่งนี้ เธอก็พูดทันทีว่า ถ้าอย่างนั้นคุณย่าจะไปกับหนูด้วยเราจะได้พูดคุยกันในระหว่างการเดินทาง ตอนนี้คุณย่ายังคุยไม่อิ่มเลยยังไงซะ ปู่ของเธอก็รอดพ้นจากความตายมาแล้ว ขอคุณย่าไปดิ้นหน้าเวทีคอนเสิร์ตเพื่อผ่อนคลายด้วยนะจ๊ะ เด็กดี ทันทีที่ได้ยินเรื่องนี้กู่ชิวอี้ก็รู้สึกประหม่ามากเพราะเย่เฉินยังไม่ต้องการพบสมาชิกตระกูลอัน และรวมไปถึงเย่เฉินยังสัญญากับเธอว่าเขาจะมาดูคอนเสิร์ตเพื่อให้กำลังใจเธอด้วย ถ้าคุณย่าไปจะต้องมีสมาชิกตระกูลอันตามไปอีกหลายคนแน่นอน พอถึงตอนนั้นทุกคนจะต้องเดาตัวตนของเย่เฉินออก เพราะเย่เฉินกับเย่ฉางอิงหน้าตาเหมือนกันอย่างกับแกะ เธอจึงจับมือคุณหญิงอันพลางพูดอย่างตื่นเต้นว่า โอ้คุณย่า หนูไม่อยากให้ย่าต้องบินไปจนสุดทางกับหนู ยิ่งเป็นตอนกลางคืนเดินทางจากฝั่งตะวันตกไปยังชายฝั่งตะวันออกไม่ใช่ง่ายนัก หนูเป็นห่วงสุขภาพของคุณย่าค่ะ ที่จริงแล้วหนูจะมีทัวร์คอนเสิร์ตที่อเมริกาหลายที่ หลังจากจุดแรกที่นิวยอร์กจากชายฝั่งตะวันออก ต่อมาก็ที่สุดขอบชายฝั่งตะวันตก คือลอสแองเจลิสถึงตอนนั้นหนูจะมาเยี่ยมคุณย่าโดยตรง และหนูจะให้ตั๋วดูคอนเสิร์ต VIP แก่คุณย่าและสมาชิกตระกูลอันทุกคน ตกลงไหมคะ เมื่อได้ยินเช่นนี้หญิงชราก็ตัวสั่นเล็กน้อยในทันใด บทที่ 4169 เมื่อกู่ชิวอี้กำลังจะจากไปในชั่วข้ามคืนในใจเธอรู้สึกไม่เต็มใจจากอย่างยิ่ง ดังนั้นเธอจึงดูเศร้าสร้อยและเกือบจะร้องไห้พลางกล่าวว่า เด็กดี คุณย่ายังไม่เต็มใจที่จะให้หนูไปจริงๆ พูดก็พูดนะคุณย่ายังไม่รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่จนถึงวันที่ได้พบเฉินเอ๋อหรือเปล่า และไม่รู้ว่าตัวเองจะมีโอกาสได้พูดคุยกับเฉินเอ๋อบ้างไหม กล่าวจบหญิงชราก็ปาดน้ำตาบางๆและถอนหายใจเบาๆ แต่ตอนนี้เฉินเอ๋อคุณย่ายังคงไม่รู้ว่าเขาอยู่ส่วนไหนของโลก ถ้าคุณย่าอยู่ไม่ถึงวันที่ได้พบเขา ฝากความในใจและคำพูดของคุณย่าคุยให้เฉินเอ๋อฟังหน่อยนะ อย่างน้อยก่อนตายคุณย่าก็ยังโชคดีที่ได้พบหนูและมีโอกาสที่จะได้ฝากข้อความถึงเขาในอนาคตด้วย กู่ชิวอี้กล่าวทันทีอย่างหนักแน่น คุณย่าคะ อย่าเพิ่งมองโลกในแง่ร้ายนักเลยค่ะ หนูเชื่อว่าคงอีกไม่นานเกินไปเมื่อถึงวันนั้นหนูกับพี่เย่เฉินจะรีบมาพบคุณย่าทันทีที่นี่โดยตรงค่ะ หญิงชราไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องพยักหน้าพลางจับมือกู่ชิวอี้แน่นและพูดอย่างจริงจังว่า เด็กดีคุณย่าไม่อนุญาตให้หนูโกหกคุณย่านะคะ โกหกผู้ใหญ่มันบาปนะลูกและคราวหน้าเมื่อหนูมาที่ลอสแองเจลิสอย่าเพิ่งแวะไปไหนให้บินมาหาคุณย่าก่อนเข้าใจไหม เข้าใจแล้วค่ะ กู่ชิวอี้เห็นด้วยอย่างรวดเร็วและกล่าวอีกทีว่า คุณย่าไม่ต้องห่วงคราวหน้าหนูจะลงจอดบนรันเวย์ตระกูลอันโดยตรงเหมือนที่หนูทำในวันนี้ เมื่อได้ยินเช่นนี้หญิงชราก็รู้สึกดีขึ้นนิดหน่อย ฉับพลันนางก็ดึงกู่ชิวอี้เดินไปแล้วพูดว่า ถึงแม้คืนนี้ย่าจะรั้งหนูไว้ไม่ได้ แต่ลุงป้าน้าอาญาติผู้ใหญ่ก็ยังไม่ได้เห็นหรือคุยกับหนู ในเมื่อหนูมาที่นี่เป็นครั้งแรกมันก็จำเป็นจะต้องไปทักทายคนเหล่านั้นซะก่อน เพื่อเป็นมารยาทไปลามาว่าญาติผู้ใหญ่จะได้รักและเอ็นดูหนู นั่งคุยกันดีๆสักพักอีกอย่างพวกผู้ใหญ่ก็ยังไม่ได้เตรียมของขวัญให้หนูเลย ถ้ายังไงก็ไปทักทายพวกเขาก่อนรับของขวัญแล้วค่อยกลับไปนะคะ หลังจากนั้นหญิงชราก็พูดว่า ไปกันเถอะห้องรับรองอยู่ชั้นบนไปนั่งพักสักครู่ กู่ชิวอี้รีบโบกมืออย่างรวดเร็ว แต่คุณย่าคะ หนูรีบจริงๆและยังไม่สะดวกทักทายจริงๆค่ะ หญิงชราส่ายหัวแล้วพูดว่า ไม่ต้องกังวลไปกับคุณย่าก่อนที่นี่คุณย่าใหญ่ที่สุดเดี๋ยวคุณย่าจะจัดการทุกอย่างให้รวดเร็วที่สุด เมื่อเป็นเช่นนี้กู่ชิวอี้ก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องตกลงไปชั่วคราว ในเวลานี้แพทย์คนหนึ่งที่เข้าร่วมรักษาได้ก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วและถามด้วยความเคารพ คุณกู่ครับฉันขอใช้สิทธิเสรีภาพขออนุญาตถามคุณหน่อยว่ายาชนิดใดที่ให้นายท่านทานเมื่อสักครู่ กู่ชิวอี้กล่าวว่าฉันไม่ได้บอกไปก่อนหน้านั้นแล้วเหรอว่ามันคือยารักษาเลือดบำรุงหัวใจ ยารักษาเลือดบำรุงหัวใจเหรอ แพทย์ที่เข้าร่วมถามด้วยความประหลาดใจเป็นยาจีนหรือเปล่าครับ กู่ชิวอี้กล่าวอย่างภาคภูมิใจ ใช่ค่ะ แพทย์คนนั้นถามอย่างประหม่าว่า คุณกู่ไม่ทราบว่าอยู่กับคุณยังมีเหลืออยู่ไหมครับ หากยังมีให้เราสักหน่อยได้ไหมคือฉันต้องการทดสอบดูว่าส่วนผสมในยามหัศจรรย์ดังกล่าวมีอะไรบ้าง กู่ชิวอี้ส่ายหัวและพูดว่า ต้องขอโทษจริงๆค่ะ อย่างที่ดิฉันพูดก่อนหน้านี้มันเหลือเม็ดเดียวเม็ดสุดท้าย หมอที่รับผิดชอบยังไม่ยอมแพ้ถามว่า ลองช่วยคิดให้ดีๆได้ไหมว่ายังมีในสต็อกอีกหรือเปล่า บางทีคุณอาจจะลืมหรือว่าพ่อของคุณกูอาจยังมีสำรองเหลือไว้บ้างไหม ถ้ามีคือโอเคเรามาร่วมมือกันและพยายามวิเคราะห์และฟื้นฟูเม็ดยาวิเศษนี้ สำหรับแพทย์คนนี้มุมมองทั้งสามโลกของเขาในวันนี้ได้ถูกทำลายลงอย่างสมบูรณ์โดยผลการรักษาที่ยอดเยี่ยมหาตัวจับยากของยาบำรุงเลือดรักษาหัวใจ ความคิดของเขาตอนนี้มีเพียงสิ่งเดียวก็คือการแตกสูตรยาเพื่อนำไปผลิตจำหน่ายเป็นจำนวนมากไม่แน่ว่าเมื่อเขาสามารถแตกสูตรยาได้เขาอาจจะได้รับรางวัลโนเบลไปครองแถมยังสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองได้อีกต่างหาก อย่างไรก็ตามกู่ชิวอี้ไม่ได้ให้โอกาสเขาพลางกล่าวขอโทษว่ายาวิเศษเม็ดนี้เป็นเม็ดสุดท้ายที่อยู่กับดิฉันแต่ฉันเองก็ไม่รู้ว่าในโลกนี้มันจะยังมีอยู่อีกไหม แต่ที่แน่ๆอยู่กับฉันไม่มีแล้วค่ะ หมอกำลังจะถามมากกว่านี้แต่หญิงชรามองมาที่หมออย่างไม่ค่อยสบอารมณ์นักและพูดอย่างเย็นชาว่าถ้าคุณยังมารบกวนถามคุณกู่อยู่ตรงนี้อีกและยังไม่ไปดูแลนายท่านระวังหมอจะตกงานนะ เมื่อเธอพูดอย่างนั้นแล้วหมอถึงกับพูดอะไรไม่ออก เขาจึงรีบกล่าวด้วยความเคารพว่าไม่ต้องห่วงครับท่านหญิงฉันจะกลับไปดูแลนายท่านเดี๋ยวนี้ หญิงชราไม่พูดอะไรอีกและหมอก็ไม่กล้าเข้ามาพัวพันต่อจึงหันกลับไปที่ห้อง ICU อย่างรวดเร็ว ขณะที่คุณหญิงอันกำลังพากู่ชิวอี้ออกจากประตูไป หงเทียนฉีผู้ซึ่งมีประสบการณ์ทางสายธรรมเยอะของลัทธิเต๋าซึ่งยังไม่ได้พูดอะไรก็รีบวิ่งไล่ตามทั้งคู่ออกมาอีกพลางพูดด้วยความเคารพนอบน้อมและกระตือรือร้นว่าคุณกู่ครับฉันอยากจะรู้ว่ายาบำรุงเลือดรักษาหัวใจนี้มันมาจากที่ใดหรือ